วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นนะครับ ตอนนี้อัดตอนฝนตกเนาะ คือผมจะเลิกทำ YouTube แล้ว เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเป็นนิสัยตัวของผมเองที่ก็ ติดเกม ผมยอมรับครับ ผมเล่นเกมเยอะ ก็จริง แต่ผมก็แบ่งเวลาได้ ซึ่ง YouTube ผม จะชอบลืมเวลาลง แล้วมันต้องทำนู่นทำนี่ จนผมนั้นเครียด ผมนั้นเครียดหลายเรื่องครับ ผมก็เลยต้องขอ พูดไว้ตรงนี้ว่าผมจะยุบช่องครับ ผมจะไม่ปั้นตัวเองให้ดังแล้ว ผมขอโทษเพียงแค่นี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผม ไม่ควรทำ YouTube ต่อไปครับ แต่ถ้ามีคนดูเยอะๆอีก มีอะไรเยอะๆอีก ที่แบบว่าทำให้ผมมีกำลังใจก็ ต้องทำต่อเลยเนาะ ก็ขอขอบคุณแล้วครับ ถ้าวิวยอดถึงก็ thank you เนาะ ไปแล้วนะครับ